สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ สวัสดีวันเสาร์ครับที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด กลับมาเจอกับเราแล้ววันนี้ก่อขอบโต๊ะวิเคราะห์บอลมาเจอกับผมปาเลเคสปอร์ตเหมือนเดิมจะบอกว่าเมื่อคืนสามตัวเต็งหน้าช่องก็เหมือนเดิมได้สดชื่นแบบเน้นๆปลายสองเลยแล้วก็หลับไปหนึ่งคู่ที่หลับไม่ได้หลับนะคู่ พี เอส ครับโอ้โหจะบอกว่าพลิกล็อกไหมพลิกนะบุกไปแพ้กับ เอฟ ซี โอ ลู หนึ่งศูนย์ แบบที่บุกตลอดทั้งเกม แต่ยิงไม่ได้จริงโอ้โหต้องบอกว่าเมื่อคืน เอฟ ซี โอ ลู เล่นในบ้านดวงดีจริงๆดวงมาจัดๆเลยเมื่อคืนอ่ะใครที่ได้อ่านั่งชมกับแอดอยู่เมื่อวานใครที่ได้ชมคู่นี้นะถือว่าเมื่อคืน เอฟ ซี โอ ลู นี่ ดวงดวงจริงครับต้องบอกว่าดวงจริงไอ้คีเอ่อคูวีเอสนี่บุกกันหน่ำใส่แบบโอ้โหแทบไม่ได้หายใจคอแต่ก็ยิงไม่ได้ทำให้แพ้ไปส่วนคู่ได้สดชื่นกับอาคราเนสกับบอลูเยวิกเราไปสูงเราก็ได้สดชื่นไปเพราะอ่าคู่นี้จบ สามสอง ส่วนอีกคู่หนึ่งที่ได้สดชื่นก็เป็นโบโลกิมครับที่สามารถบุกไปเฉือนชนะซาบวกได้ สองหนึ่ง ก็ได้ติดมาหูหนึ่งถือว่าได้สบายๆไปวันนี้เหมือนเดิมจัดมาเน้นๆสามตัวหน้าสามตัวเต็งหน้าช่องเหมือนเดิมก็จะเป็นบอลยูโรสองตัวครับกลับมาเตะกันแล้วรอบหกทีมสุดท้ายนั่นแหละแล้วก็บอลโคปาอเมริกาอีกคู่หนึ่งก็ก่อนรับชมรับฟังกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดแจ้งเตือนมาด้วยเดี๋ยววันนี้จะไลฟ์สดติดตามมาเลยแอดจะไม่รู้ว่างตอนไหนเดี๋ยวจะขึ้นไลฟ์เลยมาให้กันสดๆเลยแล้วก็ อยากรับแนวทางเพิ่มเติมแอดบอกเลยว่าจิ้มลิงก์หน้าช่องเข้าไปเข้าไปดูเลยไอ้ตารางเขียวเหนียวซับของเราอ่ะมันแตกหนักแตกจริงแค่ไหนอยากเข้าไปเห็นเลยตารางเขียวเอ็นอ่ะแค่นี้พอกลุ่มเราเข้าฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายแรงสิ้นและที่สำคัญนะ อ่า อยากได้แนวทางยังไงรับไปเลยไม่ต้องอันนี้เลยจากตัวเน้นตัววีตัวติดดาวหรือแนวโครงการสวยแล้วก็ใครที่ชอบบอลสดสูงแรกหรือแนวบอลสู่อ่าบอลไรของเราเนี่ย บอกเลยว่า เอช เอ็น ขับไม่เป็นสองรองใครเปิดโลกใจจิ้มลิงก์หน้าช่องเข้าไปเรามาเริ่มที่คู่แรกกันเลยดีกว่าคู่แรกครับเป็นศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายคู่นี้เตะกัน ห้าทุ่มครับคู่แรกของรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายเลยอ่าสวิตเซอร์แลนด์ครับจะเจอกับอิตาลีสวิตเซอร์แลนด์ผ่านเข้ารอบมาเป็นที่สองของกลุ่ม เอ ฮะด้วยการชนะหนึ่งเสมอหนึ่งและอ่าชนะหนึ่งและอ่าชนะหนึ่งเสมอสองมีห้าคะแนนส่วนอิตาลีเข้ามาเป็นที่สองของกลุ่ม บี ด้วยการชนะหนึ่งเสมอหนึ่งและแพ้ไปหนึ่งมีสี่คะแนนคู่นี้ถ้าวัดตามอ่าตอนนี้นะวัดตามฟอร์มตอนนี้ถือว่า เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะสูสีเลยทีเดียวเพราะอย่าลืมว่านักเตะสวิตเซอร์แลนด์ชุดนี้ยังค้าแข้งอยู่ในกัลโช่เซเรียอาอิตาลีหลายตัวเลยต้องบอกว่าหลายตัวเลยน่าจะรู้แผนอ่าน่าจะรู้แนวแนวรู้กำพืชของบอลอิตาลีพอสมควรเลยแล้วก็ค่ำคืนนี้ถ้าเอาจริงๆอิตาลีแบกมาที่ปอปาสองตัวเลทมันอาจจะไม่ได้สูงเท่าไหร่แต่ ในความเห็นส่วนตัวของแอดคู่นี้มีโอกาสจบเจ้าไม่เล้าหรือในเก้าสิบนาทีอาจจะมีต่อกันยาวๆถึงอ่า ทดเวลาหรืออาจจะถึงยิงจุดโทษเลยเป็นคู่แรกของยูโร สองพันยี่สิบสี่ ครั้งนี้เลยก็ได้สำหรับคู่เนี้ยสวิตเซอร์แลนด์มาด้วยความมุ่งมั่นมาด้วยความ passion บอลพลังหนุ่มมาวิ่งมากัดไม่ปล่อยโดยเฉพาะกองกลางที่เหมือนชุบชีวิตมีครั้งการชาก้า ยืนอยู่กลางคอยเชื่อมเกมระหว่างตัวรุกกับกองหลังเนี่ยโอ้โหถือว่าเล่นดีเลยทีเดียวและที่สำคัญตัวรุกสองตัวของเขาอย่างรูเบนวากาสกับดานเอนดอยสองตัวนี้ทำเกมได้สะเดวจริงใช้ว่าขั้นสะเดวนะสะเดวจริงๆแล้วก็หน้าเป้าของเขาอย่างบริสเอมโบโลตัวนี้ก็เริ่มมีความมั่นใจขึ้นส่วนอิตาลีต้องบอกว่าค่ำคืนนี้ก็จะพลาดใช้งานของริคาโดคาลาฟิออรี่เท่านั้นเองที่ติดโทษแบนส่วนที่เหลืออยู่ครบหมดน่าจะนำทีมมาโดย ตัวรุกของเขาเลยฟาริโกดิมาโกลอเรนโซฟาริกินีและก็นิโคลาบาเรล่าส่วนหน้าคู่วันนี้น่าใช้หน้าคู่ในอิตาลีคาดการมาน่าจะเป็นเฟลิโกเกียซ่าครับกับจาลูก้าสกามากาน่าจะได้ผนึกกำลังลงล่าข่ายค่ำคืนนี้ตัวแรกไม่ต้องคิดเยอะ ขออยู่นอนรองที่สวิตเซอร์แลนด์ไว้ก่อนแล้วกันเก้าสิบนาทีคู่นี้จบเสมอแน่รับรองตัวแรกสวิตเซอร์แลนด์ฟันธงส่วนคู่ที่สองครับปาก็ยังอยู่ในศึกยูโร รอบสิบหกทีมสุดท้าย สองพันยี่สิบสี่ เป็นการเจอกันระหว่างเจ้าภาพเยอรมันจะเจอกับเดนมาร์กคู่นี้เตะกันในเวลาตีสองคู่นี้เดนมาร์กเยอรมันเจ้าภาพถือว่าฟอร์มค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียวถึงแม้ว่านัดสุดท้ายอาจจะสะดุดเสมอกับสวิตเซอร์แลนด์มาหน่อยก็เข้ารอบมาในฐานะแชมป์กลุ่มของกลุ่ม เอ ก็ชนะสองเสมอหนึ่งมีเจ็ดคะแนนส่วนเดนมาร์ก เข้ารอบมาในฐานะทีมอันดับสองของกลุ่ม C โดยที่ไม่ชนะใครและก็ไม่แพ้ใครเสมอมาสามนัดเลยมีสามคะแนน คู่นี้ต้องบอกว่าการจบสกอร์เป็นปัญหาหลักๆเลยของเดนมาร์กครับเพราะอย่าลืมว่าเดนมาร์กมีคริสเตียนเอริกเซนที่รอบแบ่งกลุ่มเขาเป็นคนเดียวที่สร้างสรรค์โอกาสได้เยอะที่สุดในรอบแบ่งกลุ่มนะคือสิบสามครั้งแต่เพื่อนแม่งจบไม่ลงจริงและที่สำคัญลาสมุสฮอยลุนยังหาฟอร์มเก่งของตัวเองไม่เจอติดทีมยอดแย่ประจำอ่าทัวร์นาเมนต์ไปเลยนะอ่าติดทีมยอดแย่ประจำทัวร์นาเมนต์รอบของรอบแบ่งกลุ่มรอบแรกไปแล้วสำหรับลาสมุสฮอยลุนคือฟอร์มไม่ได้จริงโอกาสง้างเท้าแทบไม่มีเลยไม่รู้มันไปยืนอยู่ตรงไหนวันวันหนึ่งในสนามมันหาโอกาสยังไงไปยืนอยู่หลังเสาเหรอหรือยังไงมันแทบไม่มีโอกาสได้จับบอลได้ยิงเลยครับสำหรับใครที่ดูเดนมาร์กนะแทบไม่เห็นรัสมุสฮอยลุนอยู่ในเฟรมอยู่ใน มีส่วนกับเกมรุกเท่าไหร่เลยเพื่อนเงยหน้ามาไม่รู้เพื่อนอยู่ตรงไหนก็คู่นี้ก็ยังน่าจะต้องปรับกันหน่อยส่วนเยอรมัน ก็ที่ต้องบอกว่าค่ำคืนนี้ยังต้องรอเช็คฟิตอาการของลูดิเกอร์เพราะมีการบาดเจ็บที่กล้ามเนื้อว่าจะลงได้ไหมถ้าลงไม่ได้ คู่เซนเตอร์ก็น่าจะเป็นโอกาสของนิโก้สลาเดเบกกับ วันเดมาอันดอยน่าจะได้ยืนเฝ้าหลังบ้านให้แต่ตัวอื่นมาครบหมดไม่ว่าจะเป็น โรเบิร์ตอาร์เทสโทนี่โคสอยู่แน่ๆล่ะแล้วก็ตัวรุกของเขาอย่างจามามูเซล่าอีคากุโดกันและฟอร์เรนฮัวสอยู่แน่และที่สำคัญหน้าเป้านี้อาจจะเปลี่ยนแปลงหน่อยอาจจะให้โอกาสของนิคลาสฟุกลุกที่นัดที่แล้วลงมากับสวิตเซอร์แลนด์สามารถยิงประตูตีเสมอได้ค่ำคืนนี้น่าจะมีโอกาสได้ลงตัวจริงส่วนเดนมาร์กอย่างที่บอกแทบจะไม่มีอะไรให้ต้องปวดหัวเท่าไหร่มีแค่ ตัวเก่าอย่างมอร์เทนอาฮารุสมันที่เป็นตัวไดนาโมเลยติดโทษแบนเพราะใบเหลืองครบ ส่วนตัวอื่นพร้อมลบหมดไม่ว่าจะเป็นคริสเตียนอิลิกเซนลาสมุทฮอยลุนและโยนัสวิลอ่ะก็พร้อมรบค่ำคืนนี้แต่คู่นี้ถ้าเอาจริงด้วยความเหนียวด้วยความ ไอ้นี่น่าสู้เยอรมันไม่ได้เท่าไหร่สำหรับเดนมาร์กถือว่าที่ไม่แพ้มาในรอบแบ่งกลุ่มนี่ถือว่าโชคดีพอสมควรนะเพราะอย่างที่เราเห็นก็มีกองหลังก็มีหลุดมีรั่วมีไอ้นี่เหมือนกันแต่ คู่นี้เยอรมันแบกมาไม่เต็มลูกจุดเจ็ดห้า ขอลูกเดียวผมว่าเยอรมันทำได้คู่นี้และที่สำคัญน่าจะมีลุ้นให้เต็มด้วยเพราะอย่าลืมว่าเดนมาร์กยังหาจุดอิ่มตัวในการจบประกอบแทบไม่ได้เลยตัวที่สองขอไปเจ้าภาพแล้วกันบิดนิดนึงขอไปเจ้าภาพแล้วกันรับรองทำกำไรส่วนคู่สุดท้ายเป็นโคปาอิตาเลียรอบแบ่งกลุ่มนัดสุดท้ายของกลุ่ม เอ อาร์เจนตินาเจอกับเปรูครับอาร์เจนตินาฟอร์มดีสองนัดแรกชนะรวดเลยไม่เสียประตูด้วยชนะชิลี หนึ่งศูนย์ ชนะแคนาดา สองศูนย์ ส่วนเปรูอ่าสองนัดแรกเสมอหนึ่งและแพ้ไปหนึ่งนัดนี้ต้องการแต้มเพื่อที่จะลุ้นเข้ารอบเป็นอันดับสองแข่งกับแคนาดาก็ไม่มีอะไรเยอะอาร์เจนตินาแบกมาลูกหนึ่งต้องการลูกที่สองเพื่อได้เต็ม ปัดไปเลยลูกที่สองมีแน่เพราะเปรูค่ำคืนนี้ต้องมาเปิดเกมบุกใส่อาร์เจนตินาจะมายื้อๆรอรอเก็บหนึ่งแต้มตกรอบเอาง่ายๆแล้วเปรู ก็สำคัญว่าค่ำคืนนี้อาร์เจนตินาจะ rotation นักเตะมากน้อยแค่ไหนแต่ก็น่าจะพักตัวหลักๆไปละเวสซงเมสซี่นี่น่าจะได้พักนะหรือถ้าสถานการณ์มันคับขันอาจได้ลงแต่หนึ่งลูกมีแน่ไม่น่าจะถึงกับแพ้สำหรับอาร์เจนตินาและก็ไม่น่าจะเสมอหนึ่งลูกมีแน่ให้เสมอตัวเพราะฉะนั้นขอเชียร์ทัพฟ้าขาวไว้ก่อนแล้วกันตัวที่สามสรุปสามตัวค่ำคืนนี้สวิตเซอร์แลนด์เยอรมันแล้วก็อาร์เจนตินารับรองทำกำไรอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดแจ้งเตือนไว้ด้วยเดี๋ยววันนี้วันเสาร์เดี๋ยวจะอ่าวันเสาร์ที่เนี้ยเดี๋ยวจะไลฟ์สดฉบับจะไม่บอกเราเวลาไหนว่างแล้วเจอกันเหมือนเดิมแอดอย่างเงี้ยอารมณ์ติดหน่อย <laughs> แล้วก็อยากรับแนวทางเพิ่มเติมวันนี้วันเสาร์จะเหงาได้ไง ลิงก์หน้าช่องมีจิ้มเข้าไปมาปรึกษากันเลยเข้าฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายทั้งสิ้นแล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้แล้วก็เหมือนเดิมพรุ่งนี้เช้าเราจะตื่นมารับทรัพย์พร้อมกันวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ